มาครับซานิสแผ่นนี้ยืนเฉยๆ true damage ก็ขึ้นกระจายเลยนะครับแถมรัวด้วยโคตรโกง <laughs> อันนี้ดูช็อตนี้ครับอันนี้ไม่ใช่ true damage ของอาเลนะเป็น true damage ของซานิสนะครับยืนเฉยๆนี่แหละขึ้นมาแบบรัวๆเลย แถมการปรับมาในครั้งนี้เนี่ยตอนนี้ผมให้อยู่ rank A ไปก่อนนะครับถ้าหากเล่นเข้ามือมากเนี่ยอาจจะไปถึง rank S ได้เลย อ่ะก็มาว่ากันที่ bug ก่อนนะครับ bug อันแรกก็คือ bug ก่อไฟนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะก่อนติดปุ๊บเนี่ยจะมี damage เผาเป็น true damage ขึ้นมาด้วยนะครับโอ้โคตรโกงแต่ถามว่าดีไหมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจากการที่ลองเล่นจริงๆแล้วเนี่ยอ่าซานิสออกก่อไฟไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ครับ damage มันตก แล้วก็มันสามารถใช้ combo ได้แค่กับตอนกด ulti ด้วยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าพอมีก่อไฟแล้วได้ตีด้วยเนี่ยเออมันก็ดูดีเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็แค่ดูดีนะครับเล่นจริงก็ไม่ได้ตีขนาดนั้น หามาต่อ bug ที่สองครับก็คือ bug ก่อสะท้อนครับอันนี้ bug นี้โกงจริง พอกด ulti แล้วเนี่ยมันจะสวนเข้าไป true damage นะ นี่ครับเลนไล่ตีมันตีเองโดน true damage เองครับ <laughs> โดนรัวๆเลย และนี่พอไปกดใช้ระหว่างที่โดน skill เนี่ยจะดีมากเลยนะครับอย่างเช่นเวลาโดนเทนถ่ายเงี้ยเทนกดท่าหนึ่งมาเงี้ยเรากด ulti สวนครับเทนที่โดน damage เป็น true damage เนี่ยขึ้นรัวๆนะ และที่สำคัญนะครับก่อสะท้อนกับก่อไฟนี่ใช้คู่กันได้นะครับ true damage ก็ขึ้นรัวๆเหมือนกัน เออก็ขี้โกงดีนะ อ่าแต่ว่าก่อไฟไม่ต้องใช้ก็ได้ครับใช้แค่ก่อสะท้อนพอมันเปลืองสล็อตนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูเกมจริงกันแล้วกันนะครับว่าซานิสแผ่นนี้เนี่ยผมให้ A เนี่ยมันเวอร์ไปหรือเปล่านะครับเอาจริงเนี่ยมันถึง S ได้เลยนะเพราะว่ามันยืนเลนแข็งมากนะครับแล้วก็หาเลือดคืนได้ดีมากนะครับ อ่ะก็ในเกมนี้นะครับใช้เป็นพลังแฝง Devil นะครับแล้วก็ใช้ rune เนี่ยก็จะเป็น rune คลิปสิบหกนะครับตามหน้าตอนนี้เลยครับ แต่ลี่หยานบอกว่าบอมพลป่าตัวปลอมอย่างนี้ต้องเจอหยานโลมเฮ้ย <laughs> ตอนนี้หลายคนก็อยากรู้นะครับว่าซานินี่มันจะเก่งตอนไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ เอาจริงนี่มาถึงปุ๊บต้นเกมใครจะเทมันไหว <laughs> คือกดท่าสองโดนเนี่ยมันจะตีมาที่สุดในเกมเลยนะครับ แต่กี้นะผมกด skill cancel stun มาได้นะครับได้มาสอง stack นะ ตอนนี้มาต่อเขามีสาม stack ครับไล่ขวด โดนเรียบร้อย ที่โกงวะ damage นี่เวอร์ว่านะครับ เดี๋ยวมาดูพลังในการหาเลือดคืนนิดนึงครับ นี่ต้นเกมมานี่คือ <laughs> ดูเลือด เลือดเด้งรัวๆ ถ้าสองตัวนี้ดูดเลือดแรงมากครับ แล้วก็ตอนนี้ท่าหนึ่งไม่ติด slow แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยอัพสองนามนะ หนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเก็บไว้ใช้นะครับเก็บไว้ใช้ตอนที่แบบว่าเข้าออก fight เลยมาเนี่ย เวลามา offlane เนี่ยก็ข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของ mana นะครับ mana อาจจะน้อยนิดนึงเพราะงั้นเนี่ยเวลาเล่นจริงๆจังเนี่ยผมก็จะพยายามที่กดท่าสองเดียวนะครับท่าหนึ่งเนี่ยผมเก็บเอาไว้นะ ถ้าใช้สองหนึ่งเนี่ยยังไง mana ก็ไม่พอครับ
Only the righteous will prevail.
เป็น contact นิดนึง ครับตีพร้อมกัน เอาเดี๋ยวมาขึ้นไปเลนกลางเฉย รีบเคลียร์ เลือดเต็มแล้ว <laughs> เต็มโคตรไวเลย มาครับเร็วมา ตรงนี้ เรียบร้อย หยุดไม่อยู่เลย นี่ต้นเกมก็มี damage แล้วนะครับ ขอให้กด skill เนี่ยโดนในจังหวะที่เขาเออจ่าย slow หรือ stun ใส่เราเนี่ยโห damage เพิ่มมาเยอะเลย แล้วก็ความสามารถในการปลดป่าที่ค่อนข้างสูงนะครับ ต้นเกมมาเนี่ยโหความเร็วโจมตีมันมันมัน max แล้วไง มันมันถึงขั้น max แล้วครับ เพราะว่ามันขึ้นสองร้อยแล้ว เร็วมานี่ก็โลสามนี่ซ่าจัดเลย <laughs> ตายอีกแล้วเขาเร็วมาก อันนี้ผมมาเล่นใน rank Com สองนะครับ เพราะนี่ก็อาจจะเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ มา test ก่อน เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ flicker กันบ้างครับ ไล่ตาม พอมี flick แล้วเนี่ยหนียากเอาเรื่องนะ จังหวะไล่จังหวะตามนี่แบบโหดีมากเลย ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเล่น offlane ครับ กดเลนได้แล้วก็ สามารถดันเลนได้ค่อนข้างดีครับ เล่นป่าก็ดีนะ เล่นป่าออกของฟาร์มนะครับ แล้วก็เล่นออกไอเทมขยะเลย มีจอกอชิ้นหนึ่ง เอ่อโอมิอาร์มชิ้นหนึ่ง แล้วก็ขึ้นดาบฟ้า แล้วก็จะต่อดาบแดงหรือทอยก็ได้แล้วแต่ แข็งแกร่งมากครับ เจอลิงทุบนี่แทบไม่กระดิกเลย ไอ้นี่ดูเป้ามันล็อกใส่สาย
An enemy has been defeated.
พยายามเล่น skill ด้วยนะครับ เอาไว้ขาดพวกซีซีเขานะ
Ultimate.
โอ้ ตรงนี้เลือดน้อยหน่อยครับ แตกเลย <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะเล่นกันสองเกมนะครับ ในเกมนี้เรามา test ๆกันก่อนนะ พอ flicker นี่ความสามารถในการไล่ตามค่อนข้างสูงครับ เล่นดีเลย มีพาแวนนะครับ <laughs> โอ้หลบได้หมดเลย
You defeated an enemy.
เดี๋ยวเราวิวครับ
An enemy has been defeated.
ชิ้นต่อไปเราก็ออกดาบฟ้าขึ้นมานะครับ เสริมความอึดนะ แล้วก็เสริมการเอ่อวิ่งไล่ด้วยครับ แล้วตรงนี้นี่ดันไม่มี ulti ไปไล่เขาครับ เรียบร้อย <laughs> แตกเลย แล้วนี่ยานี่ซัลโลมายับเลยนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูการสู้กันในไฟใหญ่มั้งครับ ไล่ขวดเลยกดดาบฟ้าไล่ขวดครับ โอ้โหแล้วดูเลือดได้กูรัว โอเคครับไปคิวไปได้ครับ ตอนนี้เนี่ยตัวมันเก่งจนถึงขั้นทำลายข้อจำกัดที่ว่าไม่สามารถข้ามกำแพงได้นะครับ เหมือนอย่างอ่าโอเมนนะครับโอเมนก็ไม่สามารถข้ามกำแพงได้ครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ติด meta อยู่ดีนะครับ เพราะความแข็งแกร่งของมันนะครับ อย่างซานที่ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับ โอกาสที่โดน gank และตายคาเลยเนี่ย คือมันต่ำมากเลยนะ ตัวมันทั้งอื่นแล้วก็กาซีซี damage ก็มีนะครับ ดูเลือดก็แรงโหตอนนี้ครบเครื่องเลย แต่ว่าเสียอย่างนึงคือผมยังไม่ ได้หยิบมันไปชนกับฟอเรนนะครับ ตอนนี้ไอเทมที่ออกเนี่ยก็จะเป็นพวกเซต slow ซะมากกว่านะครับ การที่ซานิมีลด cooldown เยอะๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะ ได้เรื่อยๆนะครับ จะได้หยานตีผมตีไม่เข้าเลย <laughs> เกมนี้เนี่ยหยานน่าจะเสมอมานะครับเล่นดีมากเลย เพราะงั้นต้องดักฆ่าหน่อย ไปขวด <laughs> เดี๋ยวไม่ออกครับเรียบร้อย
Onslaught.
<laughs> อ่ะเดี๋ยวตรงนี้น่าจะจบเกมก่อนครับตัดจบเกมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเกมใหม่กันดีกว่า หยานนี้ต่อให้อยู่ในทีมแพ้นะครับสกอร์ได้ถึงเก้านะแบก damage ด้วยนะครับเสมอร้อยเปอร์เซ็นต์เล่นดีจัด มาต่อเกมสองครับเกมนี้เราได้มาทอสมาป่านะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็เป็นเฟนดิกนะครับ เราชนเลนกับแบ็คออฟเลนนะ
Arena of Valor.
เป็นตัวที่ไม่ค่อยกดดันซาริสสักเท่าไหร่นะ แม็ก เกมนี้ผมก็น่าจะเล่นสบายหน่อย
Prepare to
เราจะดูในช่วงของ lane phase นะครับ ใช้คลิปไวมากนะ สองก่อนเขาก็ได้ขวดครับ และขี้ออกบ่อยๆ <laughs> ขี้ออกดีมาก โอเคมาดูดเลือดคืน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ต่อ skill แล้วเขามี execute นะ แข็งแกร่งเราเลือกครับแม็ก เล่นสุดไม่ได้เจอ execute ส่วนร่วง <laughs> อาจจะหาเลือดคืนครับตรงนี้
Only the righteous will prevail.
เก็บสองไว้นะครับ โอ้เฟนิกมา
First blood.
เรียบร้อย ไหนขอลองใหม่อีกรอบนึงครับ <laughs> รอบนี้เรามี ulti นะ ไปครับ
Our Dragon Lane
แม็กอย่างนี้เรียบร้อย
Defeated an enemy.
แม็กนี่ใช้ execute มัน ไม่มี skill หนีนะ
Enemy has been defeated.
ไล่ง่ายหน่อย damage แรงมากนะ
Victory.
มีจากก่อชิ้นเดียวนี่คือแบบโอ้โห damage มาเลย ต้นเกมใช้ความอืดจากรองเท้าเหล็กนะครับแล้วก็เสริมลด
An ally has been defeated.
cooldown ด้วยลองกรูนนะครับ
Ultimate.
โอ้เราเรียกเกมนี้นี่เถื่อนจัด เอลโซนี่โดน
An enemy has been defeated.
แม็กล็อกมาละ เขาเติมเขาตรงนี้
An ally has been defeated. Onslaught.
เอาจริงนี่ก็อยากได้ stack เหมือนกันนะถ้ามันมี stack ให้เก็บเหมือนแต่ก่อนจะดีมากเลยนะ ตัวมันตอนนี้ก็ยังพึ่งพา ulti เยอะอยู่นะครับแต่ว่า ulti มาค่อนข้างไวนะ รอครับตรงนี้ เขาลงมันลึกมากเลย ตัดวิครับ เล่นได้ก็เล่นนะครับ
Victory is for the bold.
อืมแต่ว่าพอเจอซีซีต่อเนื่องนี่ก็ขยับไม่ออกเหมือนกันนะ
You have defeated an enemy.
แต่ตัวมันแกร่งครับ เล่นได้
Ally has been defeated.
เกมนี้อยากลองออกดับคีดูนะ แต่ตรงนี้ขอสิงล่างอีกหน่อยนะ ครับ
Let's fight for a better future.
กลับบนไม่ทันละ แลกป้อมเอา
An enemy has been defeated.
โอ้มาทอส
Our Slayer Lane tower is under attack.
เป็นฟิลเดอร์ครับ
Ultimate.
สำคัญเลยเอาจริงสำคัญ คือท่าสองนะท่าสองนี่จะเป็นตัวที่รีด damage มันได้เยอะ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
มากเลยนะครับถ้ากด ulti ไม่มีท่าสองเนี่ย damage หายไปเยอะเลย แบ็คดีชนแต่โอโซนะรอบนี้เจอแข่งครับ เดี๋ยวเกมนี้จะลองออกไอเทมที่มันหลากหลายขึ้นนะครับ ลอง test ดู ตอนนี้ก็มาช่วยป่าตีบูนะครับแต่ว่าเหมือนมาทอยเขาจะเห็นว่าเรามานาไม่พอครับก็เลยให้ครับโอ้โหนี่มันมาทอยที่ยิงใจ ตอนนี้ลองโดยกับเฟนิกครับ
Our Dragon Lane tower is under attack.
เฟนิกนี้โดนเข้าไปทีครึ่งหลอดเลยนะ แล้วขวดดีเหลือเกินครับเรียบร้อย
Onslaught.
โอ้แข็งแกร่งมากนะ อันนี้แบ็คมาหาครับ เรียนนะครับ
Dragon has been defeated.
โอ้โหน่าจะไม่รอด
Your team has destroyed.
มาครับกันครับลุยต่อครับตอนนี้นี่ผมมาทำเลนล่างยาวเลยนะครับ เพื่อนไม่ค่อยไปทำเลนบนเท่าไหร่
You have defeated an enemy.
ทำพร้อมกันสองเลนไม่ไหวครับ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
แลกบอมไปครับตรงนี้
An ally has been defeated.
คนหนึ่งนี่รวยเอาเรื่องนะ
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
เขาเติมครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
อื ม ตอนนี้ก็ทำเลนสูงเลยนะครับเฟนิกซ์นี่เขาใช้ป้ายเกิดขึ้นมานะ โอ้โหเฟนิกซ์ เล่นของผมสับ creep เลย มีคำกล่าวว่า main ซานิคนไหนไม่เคยสับ creep ป่า
An enemy has been defeated.
คนคนนั้นไม่ใช่ main ซานิครับ
An enemy has been defeated. You have been defeated.
แก้เขินด้วยความตายใส่สุดเลยตายดีกว่า
An ally has been defeated.
อ่ะตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเกมตึงๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรานั่งดูกันยาวๆเลยแล้วกัน ทีมเราเหลือสามคนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ทีมเขามีตัวเลนด้วยนะ โอ้แก๊กดึง โอ้เอลสูยิงแรงจัด
Ultimate!
Shunizu Bavalhor.
Your team has destroyed a tower.
กิลเดอร์นี่ล่อไปศูนย์เจ็ดแล้ว <laughs>
Our Sage Golem has not respawned.
โอ้ตรงกลาง
Dominating. Shut down. An ally has been defeated.
ตรงกลางน่าจะ ลำบาก คนน้อยกว่า ผมทำอะไรขึ้นไปก่อน คีพันสี่ เกมนี้ลองเล่นเป็นสายคีบ้างนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าดาบคีผมขึ้นไวไปหน่อยเดี๋ยวไม่ปรับเซตไอเทมอีกทีหนึ่งท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ดาบฟ้าขาดไม่ได้ครับ
To victory!
ดาบฟ้าขาดไม่ได้จริงๆพอขึ้นช้าปุ๊บผมรู้สึกว่าตัวบางขึ้นเยอะเลย
An enemy has been defeated.
ออมหนึ่งครับตรงนี้
You have defeated an enemy.
เฟนิกซ์เจ็ดพันสองเดี๋ยวปลดมูลนิดนึงครับ
Crumble!
ด้านล่างนี่คลิปชนอยู่ ไม่ต้องรีบกันเลย อ่าเพื่อไปรับให้แล้ว
Give
หนึ่ง
Dark Slayer
เฮ้ย โอ้มาเยอะเกิน
Crumble! I shall
แบ็กนี่ตายช้านิดนึงโอ้น่าเสียดาย
Attack middle tower.
ถ้าแบ็กตายไปแบบนี้น่าน่าจะได้แบบรัวๆหน่อยครับ
Dark Slayer has been summoned.
นี่แบ็กตายช้าเลย เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นเซตเทพนะครับก็จะเป็นอ่ากอระช้อนนะครับ
Shunizu Bavalhor.
เกิดอะไรครับตรงนี้
Enemy ultimate.
โอ้แล้วตรงกลางครับตัวเลยปิดล้อเลี้ยวได้ครับ
An enemy has been defeated.
โอ้โห เอาแล้วตายหมดเลย
Enemy double kill.
เป็นเรื่องแล้วไง
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
Only the righteous will prevail.
Our middle lane tower is under attack.
ดักนิดนึงครับ เลือดเขาเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะตรงกลาง
Dragon Strike!
You have defeated an enemy.
สะท้อนมาแล้วครับ ไปอยู่ข้างบนนะ อ่าไม่กลับด้วย รอตีนิดนึงครับ
Rally to me!
อืมไวโอ <laughs> เรียบร้อยครับ
You have defeated an enemy.
โอ้แข็งแกร่งมาก ปตทนี่มันดี
Our Sage Golem has not respawned.
เดี๋ยวชิ้นต่อไปขึ้นทอยนี่น่าจะจบแล้วครับ อึดมากเลย
Victory is for the bold.
ตอนนี้ออกของกันพวกกายภาพก่อน เพราะตอนแรกเฟนิกซ์เขารวยไง ตอนหลังมาพวกตัวเลนกับกิลเดอร์เริ่มมีของแล้ว ก็เลยขึ้นทอยช้าหน่อยครับ แต่หลัก key item ผมว่าอยู่ที่ ลองกินุสกับดาบฟ้าสองอัน แล้วก็กอทอนด้วย ทอย
To victory.
ตอนนี้ก็มีเซตให้เป็นหัวแล้วนะครับ ว่าเซตที่สมบูรณ์น่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็แค่ปรับ timing เฉยๆนะ ก็อาจจะเอาดาบฟ้าขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ไปต่อดาบคี อ่า หรือไม่ก็ทอยขึ้นก่อนเลยมาเนี่ย คือดาบคีอาจจะไว้หลังๆครับ เพราะว่า ต้นเกมอะ damage มันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไง แล้วก็ไม่ค่อยได้ตีนัวขนาดนี้ด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยดาบคีก็จะออกมาช้าหน่อย ต้นเกมก็เน้นอื่นไปก่อนนะครับ
An enemy has been defeated.
ตีไฟกันในป้อม
Team has destroyed a tower. Enemy bloodbath. Ultimate. Double kill.
คิดหมดครับตรงนี้
Slayer has not respawned.
ที่เราเลื่อนโหลดอะถอยมากัน แต่ว่าคีน่าสนใจมากนะคีที่แบบ อ่า พันหกพันเก้าอะไรเงี้ย ตอนนี้รอทอยครับ
Let's fight for a better future.
ไปโอนี่ อยู่ดีมาแหลมเชียว
An ally has been defeated.
Give up!
เติมเลยไวมากครับท่าหนึ่งนี่วิ่งไวแบบเห็นได้ชัดเลย
Onslaught.
ตอนนี้ของครบแล้วครับ
Keep an eye. Let me get the buff. Sage Golem. Retreat!
เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างจะขโมยบูชาวบ้านได้ค่อนข้างดี
An ally has been defeated.
<laughs> หนึ่งหนึ่งใครก็ไม่อยากยุ่งเท่าไหร่ ตอนนี้ skill พร้อมนะครับดาบฟ้าพร้อมอะไรพร้อมหมดแล้ว
Infinite Slayer has appeared.
มาตอนนี้ก็เกิดแล้วครับ
Prepare for the final battle.
แล้วดูช็อตนี้ครับ ขอสะท้อนมาครับแล้วเฟนิกซ์ครับโดนสะท้อน damage รัวๆนั่นนี่ผมอย่างอื่นเลยเนี่ยเจอเฟนิกซ์ยิงแบบ
Shut down.
ฟรีๆเลยนะแต่ว่าเฟนิกซ์นี่เขาออกเออจากเกาะช้านะครับเลยตีไม่เข้านะครับ
Double kill.
โอ้ดูเลือดคืนอย่างแรงครับเฟนิกซ์ที่ของเกือบเต็มนี่แต่ไม่มีจากเกาะนะเล่นเอาไม่กระดิกเลย โอ้โห
An enemy has been defeated.
ไปครับจบเกมครับ เถื่อนเหลือเกิน ไอ้ล็อกอะไรผมเนี่ย
Double kill. An ally has been defeated.
อ่ะ แก่งมากครับซานิสแผ่นนี้ เล่นแรงสูงได้แน่นอน
Legendary.
เอาไว้ offlane ครับ
Enemy double kill.
แต่ว่าเดี๋ยวต้อง test อีกอย่างหนึ่งว่าเจอฟอร์เรนไหวเปล่า อืมตอนเจอกับยีน่านี่ผมว่าสู้ได้นะ
Victory.
สามารถที่จะวิ่งหลบยีน่าได้นะครับ ใส่รองเท้าเหล็กทั้งคู่ด้วยน่าจะหวดกันมันเลยแหละ ตอนนี้ตอนนี้เป็นปลาไหลอัปเกรด อ่ะเกมนี้ก็เป็นเกมใน rank Commander สองนะครับ rank ไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นช่วง เอ่อต้นต้นสี เพราะงั้นก็คนที่ผมเจอก็น่าจะจบซีซั่นไม่น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ สามสิบดาว
We shall fight together on the battlefield.
ค่อนข้างที่จะทำลายข้อจำกัดในเรื่องของการข้ามคืนไม่ได้นะ น่าจะไม่โดนด่าเรื่องข้ามคืนไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าทาล้างตัวซีมันเนี่ยโอ้โห สุดจัดเลย อ่าในส่วนของเซตไอเทมเต็มนะครับก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะมีการปรับลำดับไอเทมขึ้นมานิดหน่อยนะ จากสำคัญคือขึ้นลองยูนิตกับดาบฟ้าเอ่อตาม step นี้เลยนะครับแล้วก็ที่เหลือสามชิ้นทอยกระท้อนดาบคีเนี่ยอันนี้สามารถสำหรับตามเกมได้เลยนะครับถ้าเจอกายภาพเยอะก็ขึ้นกระท้อนก่อนหรือว่า damage ใน team fight ขาดก็ขึ้นดาบคีก่อนก็ได้นะครับได้หมดเลย ก็สามชิ้นหลังนะครับปรับกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าอยากได้ชิ้นไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะครับตามเกมไปแล้วก็ส่วนของ Frost Cape เนี่ยถ้าเกมไหนต้องการแบบว่า เออเราอยากเป็นตัวยืนนะครับไม่เน้นทำ damage มากก็เล่น Frost Cape ก็ได้นะครับได้เหมือนกัน อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.